เพื่อนๆวันนี้
แต่ว่าหนูได้โต๊ะบาร์
เราจะมา vlog กันแล้ว นี่โอซาก้าวันที่ 4กำลังไป Universal เรานั่งแท็กซี่ไปกี่บาท
7,000 เยน
7,000 เยน
ประมาณเท่าไหร่
โอเคเพื่อความสะดวกสบายของพวกเราเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศ ญี่ปุ่นก่อนไปฝากเพื่อนๆก่อน บ้านเมืองเขาสวยงามมากครับเพื่อนเรียกว่าอาคารบ้านเรือนมันดูแบบ สวยงามเนาะสไปบอกสไปชอบมาก เนี่ย ประมาณนี้
บอกตอนนั่งรถไฟเข้ามา
เออนั่งข้างหน้าวิวสวย อุ้ยกล้องแม่ก็สวย
ไม่รู้หนูว่าสีมันแบบคุมโทนกันอะพี่มิว
มีคนบอกแม่
พี่เห็นตึกบ้านเราว่า
เออใช่ใช่มันมีหลายสี
แต่ละตึกคือแบบไม่คุมเลย
อันนี้แม่ว่า nature เขาแม้กระทั่งวัสดุก่อสร้างมันก็น่าจะ standard
ใช่
ว้าว ท้องฟ้าสวย เอาเราไปเดี๋ยวจะไปเปิดคลิปอีกทีตอนถึง Universal นี่เขาบอกขึ้นไฮเวย์ไหมเนี่ยสงสัยอันนี้แหละเพื่อนๆคือไฮเวย์ นะ ว้ายพี่ฟ้าสวย ว้าว เพื่อนๆเกือบแม่ถ่ายวิวญี่ปุ่นตรงนี้ไม่ทัน ว้ายสวยค่ะเพื่อนๆทุกคน ว้าว ตรงนี้ภูเขา แม่เป็นคนชอบเอ้ยคุณลืมชอบฟ้าไง
โอเคมันจะขึ้นเวลาโอเคโอเค
มันจะขึ้นเอ้ยแม่ลืมเปิดใหม่ไหม โอเค มันต้องมีแม่ไงเพื่อนๆจริงๆอุ้ยสวยนะ นู่นนู่นนู่น อู้สวยมากเลยลูก นะ โอ้ยเกือบพลาดช็อตนี้นะมัวแต่คุย แล้วแม่ถ้าเป็นเล่น TikTok แม่ชอบด้นสด โอเค เจอกันที่ Universal ว้าย เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ อันไหนไม่สวยก็อันไหนที่มันเยอะค่อยตัดออก โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ท้องฟ้าเขาแบบ
เรียบร้อยแล้ว
เขาเปิดให้เข้าแล้วนะ
คันนี้อยู่ที่ Universal นะคะทุกคน ถ่ายตู้น้ำก่อน กล้องแม่ไหมเนี่ย โอ้เพื่อนๆ สวยมาก
เอามือบังแดดเย่
โอ้ยเพื่อนๆ คิวยาวมาก กระเป๋าแม่จะรู้สึกหนักวะเนี่ย คิวยาวๆเพื่อนๆ ว้ายนั่นเพื่อนๆดูเครื่องเล่น ยาวีลอฟดีกว่าเนาะ เที่ยว Universal ค่ะทุกคน สวยไหม ตอนนี้คิวยาวๆเพื่อนแต่แม่ก็ยังจะไม่เข้านะ รอเพื่อนให้ครบทีมก่อน โอ้ดูได้แล้วต้องได้หน้าตัวเองอย่างนี้ด้วย แม่ลืมรายงานสภาพอากาศ เพื่อนๆโอซาก้าหน้าร้อนแม่ก็ว่าได้อยู่นะถ้าถามแม่ ใช่ไหมแม่ก็ว่าคือตอนนี้อยู่ในร่มเพื่อนๆถ้าถามแม่ว่าที่เขาบอกร้อนเหมือนนึ่งแม่ก็ว่าร้อนปกตินะ ใช่ไหม ได้อยู่แต่ถามว่าคิวยาวไหมตากแดดแม่ก็ว่าน่าจะ ต้องไปดูข้างในกันว่า ร้อนพอทนได้ไหม เพื่อนๆเรามาเข้าคิวละ ป้ายสวยนะ เราไม่ไปถ่ายกับป้ายหน่อยหรอทุกคนแต่เราเข้าไปข้างในก่อนเนาะ ตอนไปดิสนีย์ฮ่องกงเพื่อนคิดแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายกับป้ายยูนิเวอร์ เราต้องถ่ายกับป้าย Universal นะเดี๋ยวเรามาไม่ถึง
ไหน
นั่นไง
คุณแม่อยากถ่ายเหรอ หนูเพิ่งรู้ว่ามันพับออกมาเป็นแบบนี้ นึกว่ามันแยกกัน โอ้มันมีหลายอย่างที่หนูอยากได้แล้วหนู
เข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน บางอย่างแม่ก็เล่นไม่ได้ต้องดูกันว่าเด็กๆเขาจะเล่นอะไร วู้ เลิศ วู้ตื่นตาตื่นใจคิดถึงลูกเลยนะทุกคน อ้าวทีนี้เพื่อนๆขอตัวไปเล่นเครื่องเล่นแล้วเก็บภาพพอละ ไม่มีอะไรเล่นได้ให้เด็กๆเขาวิ่งไปเล่น เราจะหาอยู่ในแถวห้องแอร์นี่ก็ได้มั้ง เอาลืม เราเก็บภาพอย่างเดียวเราเล่นได้อะไรบ้างเนี่ย <laughs> แม่ไปดูของไอ้นี่ดีกว่า อุ้ยที่คาดผมน่ารักนะทุกคน แม่เน้นอุ้ยขนาดเดินผ่านเฉยๆยังเสียวคิดดู <laughs> เพื่อนๆมีอะไรที่แม่เล่นได้บ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปหาอะไรกินดีกว่าแม่จะไปหาเบอร์เกอร์กิน แม่ถ่ายรูปเล่นแล้วกันเพื่อนๆทุกคน สนุปปี้ อุ้ยสนุปปี้คาเฟ่ ไปดูกันว่ามีอะไร ให้เด็กๆไปเล่นของเล่น อันนี้แม่เล่นได้ สนุปปี้อ่ะเพื่อนๆทุกคนแม่เล่นได้ ว้าย เออเด็กๆเขาเล่นกับเด็กๆ เพื่อนๆแม่เล่นเด็กๆงี้ได้ไหม ตู้เป็นสีม่วงด้วย อันนี้เราน่าจะเล่นได้ไหม คนชอบสนุปปี้อ่ะ โอ้ยน่ารักนะ แม่ไม่เดี๋ยวต้องถามเมย์ก่อนนะว่าแม่เล่นได้ทุกอย่างไหม ไม่ได้หาข้อมูลมาเพื่อนๆแต่แม่เห็นละคาเฟ่สนุปปี้นี่แหละ เดี๋ยวแม่ต้องแวะเข้าไปดูของที่ระลึกหน่อย ใครมา Universal ทาครีมกันแดดมาเยอะๆเพื่อนๆกลับไปแม่ต้องดำเมี่ยมแน่ๆ แว่นกันแดด หมวก ร่ม ต้องเตรียมให้พร้อม ตามเขาเลยแล้วกันเพื่อนๆอันนี้ทางไปไหน ถ้าเขารีวิวน่าจะทางไปปราสาทแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ย ว้าว go go อันนี้เพื่อนๆ ไปแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันอย่างน้อยตรงนี้ล่ม <laughs> นี่เพื่อนๆ ทางเข้าปราสาท โอ้สวยงามนะ ว้าย เราเน้นถ่ายรูปไม่เน้นเล่น คิดถึงลูกเลยทุกคน ไปดูซิว่าแม่จะมีอะไรเล่นได้ อ๋อเหนื่อยก็นั่งหลบแดดไงเพื่อนๆทุกคน โอ้ สวยนะ กันใหญ่ อ้าวเขาวิ่งกันใหญ่เลย เพื่อนๆแม่เดินเอาแล้วกัน นี่มุมนี้มุมพี่จินถ่ายรูปทุกคน
เขายืนฝากโทรศัพท์ไหมคะ
แม่เอาภาพตั้งแต่หัวจดเท้าหน่อย
พูดเลย
นี่ที่พี่จินถ่ายเดี๋ยวเราจะไปเอาภาพกับพี่
โอ้ยเธอแอบป่ะอันเนี้ยเธอไม่ได้แบบเธอไม่ได้หัวเราะให้ฉันค่ะ
คุณแม่เปลี่ยนฝั่งค่ะ เปลี่ยนฝั่ง มามามายืนยืนยืน ว้าว
ถ่ายให้แม่ตั้งแต่หัวจดเท้าหน่อย
มัน
พี่จินเขาเห็นหัวจดเท้านะลูก
มันไม่ได้อ่ะ มันไกลไม่ได้อ่ะ
มา
ไกลไม่ได้เหรอลูก
เอากล้องไหน แม่เอาอะไร
เนี่ยมันได้
อ๋อไบร์ทจะถ่าย vlog ใช่ไหม
ใช่ จะถ่าย vlog ให้
อัปปะอัปปะ
มันไม่ได้
ก็พวกเธอไม่ปรับกล้องลงให้มัน0.5
ขออยู่ที่ร่มแล้วกัน
แม่ยืนเหมือน
เออค่ะมันดูยาว
นี่สวยไหม
อ๋อไอเมย์มันแอบปรับให้
แล้วหันหน้าไป
อ๋อไอเมย์มันปรับ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมัน อ๋อถ่ายวอล์กให้นางใช่ไหม
ใช่ คุณแม่ถ่ายตามพี่จินนะคะ
เออตรงเล็บเป๊ะสุดละคนเนี้ย
เกลียดอะเมื่อกี้ท่าถ่ายรูปอะ แบบทำเป็นแบบหัวเราะนึกว่าแบบหัวเราะให้เราเปล่าหัวเราะถ่ายรูปอะ
คุณแม่แนะนำเพื่อนๆหน่อย
ที่พี่จินถ่ายรูปเพื่อนๆมา
<laughs>
ไม่ได้ถ่ายตรงนี้ค่ะ
เอาเหรอ
แต่จริงๆพี่จินเขายืนนู่น
อ่า
เขาบอกพี่จินอยู่ในร้านอาหารแต่เราไม่ได้เข้าร้านอาหารตรงนี้พอโอเค
โอเคค่ะ
จะตอบให้แม่ยัง
ยัง
เรามาตามรอยพี่จินดิสนีย์โอ้ยพูดผิดเห็น <laughs> Universal โอซาก้ากับทุกคน
ป้าคุณแม่ไป
เล่นมาแล้วเครื่องเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เล่นได้อยู่ทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยอะลูก
เข้าห้องน้ำไหม
แม่เข้าไหมห้องน้ำ
เข้าก็ดีนะปะ ตู้เวอร์ เราจะไปดูมาริโอกันนะเพื่อนๆ ขอถ่ายรูปกับ มุมพี่จินหน่อยสิทุกคน มาริโอค่ะว้าเกมที่ลูกๆเล่นตั้งแต่เด็ก มันว้าวมากค่ะทุกคน นี่อันนี้เกมลูกเล่นตั้งแต่เด็ก โอ้ ความเสียวระดับไหน สรุปแล้วเสียว หัวเสียวอ๋อตรงนี้ตรงนี้พี่จินเขาอยู่ตรงนี้เขาถ่ายตรงนี้ ต้องเข้าคิวเข้าคิว ฮะ
จะกินอะไรไหม
เดี๋ยวไปกิน ถ่ายรูปเล่นแล้วทุกคนโอ้เสียวเมื่อกี้ ใจเต้นตึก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  โตก็ได้ อุ้ยลืมเปิดไมค์ น่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ bye bye เราจะไปหาไอติม ไอติมหรือ เบอร์เกอร์ก็ได้ตอนนี้ เราจะเอาแบบไหนเราจะเอาไม่แก้วด้วยไหม
ใช่นิวจะเอาเป็นแก้ว
สายคอนเทนต์ วายเพื่อนๆกินไอติม ไอติมมาริโอค่ะจริงๆเพื่อนๆแม่ใฝ่ฝันว่าแม่จะกินอะไรวะเบอร์เกอร์โบโก้ตอนนี้กินไอติมก่อนละกัน ตานตานตานมาดูกันว่าอร่อยไหม mission เป็นเบอร์เกอร์แต่ตอนนี้กินไอติมก่อนละกัน ร่างกายต้องการน้ำตาลน่ารักเพื่อนๆรสชาติก็ดี ราคาอยู่ที่ 13,000 เยน <laughs> นี่ อันนี้แหละเข้าเนี่ย
ขายขนมอ่ะ
เหรอ อ๋อเหรอของโน่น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 ทางโน้นไหม โอ้สวยสวย เราจะมาเล่นของเล่นเด็กๆของเล่นที่คนวัย56อย่างเราเล่นได้ คิวยาวรอ110 นาทีเป็นอย่างน้อย อันนี้เพื่อนๆแค่เห็นโครงมันข้าพเจ้าก็ ไม่เล่นแล้ว <laughs> ต้องรู้ไวโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไร Jurassic Park ดูโค้งขนาดนี้ ว้าเห็นแล้วเสียวนะ แค่เห็น ก็เสียวแทนละ <laughs> ค่ะเพื่อนๆทุกคน อันข้างหลังอะ Jurassic Park ใครไหวไปก่อนเลย กันยาขอ bye ค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยว สำหรับเด็กๆที่ชอบความเสี่ยวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปตามรอยพี่กิต ไปนั่งกินมื้อเที่ยงที่ตรงแฮร์รี่พอตเตอร์ นะ จะมาเที่ยวยูนิเวอร์แซลอย่างกับเด็กๆเนี่ยเพื่อนๆ ต้องฟิตร่างกายมาให้พร้อมนะเนี่ย เดิน เรียกว่ามาละลายน้ำตาลแล้วกัน เพื่อนๆวิถีอาร์มี่เรามาตามรอยพี่อุ้ยตรงนี้เห็นมุมปราสาทแบบสวยมากค่ะ ต้องหานักแสดงอยู่ตรงนี้นะ แสดงเองถ่ายเองพี่จินเขาทำไง พี่จินเขาทำไง ใช่ไหมทุกคน กำ ทำไงกำไม้เท้า กำไม้เท้า ชีวิตติดรีวิว ตรงนี้เราตามรอย
อุ้ย
พี่จิน
เราไม่ได้เข้าไปยืนในนี้เลย
ก็นี่ไงแม่บอกว่าไม่ต้องไปเข้าไปไหม เอาให้สุดไหมเรา
คนเยอะมากเลยนะพี่ไม่สู้
จริง ตรงนี้อยู่ตรงไหนวะพี่หนูไม่เห็นอะ
ก็อยู่หน้ามาริโอล่ะ
ก็อยู่แม่เมื่อกี้แม่ถ่ายภาพนี้นิว กล้องนี้ได้มุมโต๊ะเลย
มันติดเขาอะ
กล้องนี้ได้มุมเจ็บจริง กล้องนี้ได้มุมโต๊ะต้องนั่งตรงนี้ต้องเอากล้องนี้ถ่าย
เดี๋ยวขออันนี้ก่อนจริงก่อน
ท่าอื่นก็ได้
พี่จินชอบทำท่ายังไงวะ
หนูแป๊บนึงนะแป๊บนึง ท้องฟ้ามันมองไม่เห็น เอาลากเหมือนเมื่อเช้าได้ไหม ทำได้ไหม
ได้ลากแล้ว
โอเค
เออแต่มันติดร่มเขาอ่ะไปครอบได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเที่ยวสวนสนุกที่ไหนฝนตกทุกครั้งเลย
อ้าว <laughs> หรือเราไม่ควรไปกับคุณแม่
จริงๆ ตอนไ
เราไม่ควรมาด้วยกันแล้วถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่า
ปฮ่องกงฝนตกทั้งวัน มาโอซาก้าฝนก็ยังจะตกทั้งวัน มาเล่นสนุปปี้ดีกว่าสายหน่อมน้ำ